สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เพราะว่าที่อยู่ทางเพจ Facebook เฮฮาพารวยเฮฮาพนนเฮฮาพาม่วนเฮฮาพาแซบแล้วก็เฮฮาพารวย YouTube นะครับ เมื่อนี้นะครับแอดพาพี่พาน้องมาเที่ยวสักการะกราบไหว้ขอพรองค์พระธาตุพนมนะครับเมื่อนี้เดินทางมาถึง เวลาประมาณเที่ยงนะครับ ซึ่งก็ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับ ในคลิปนี้มีแนวทางตัวเลขแน่นอนนะครับ เพราะว่ามี ของคุณลุงท่านหนึ่งเราบอกว่าจะมีตัวเลขอยู่เด้อว่าซั่นเดี๋ยวค่อยถ้าไปถาม ค่อยถ้าไปถามเบิ่งว่าจะมีตัวเลขตัวใดนะครับอยู่มุมทางพูนทางเขาว่าซั่นเราบอกสู่ฟังนะครับเดี๋ยวพี่น้องหลังจากเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางองค์พระธาตุแล้วเฮาก็ค่อยไปฟังแนวทางตัวเลขว่า ตัวใดนะครับตอนนี้ กราบไหว้ขอพรเด้อพี่น้องเด้อแอด สักการะกราบไหว้แล้วนะครับ
วันนี้เรามากราบไหว้นมัสการพระธาตุ
เอาพระพี่พระน้อง เดินดูไปรอบๆนะครับองค์พระธาตุสาธุสาธุน้ำกันเด้อนะครับ กล่าวคำว่าสาธุสาธุไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปฟังแนวทางตัวเลขจาก พ่อค้าแม่ค้าอยู่ทางแผงพูนว่าสั่นคุณลุงเพิ่นท่านหนึ่งเพิ่นบอกนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปฟังนะครับ ว่าเพิ่นจะได้ตัวเลขตัวใดนะครับ ตอนนี้ย่างลัดตาม ลามานี่ไปก่อนนะครับเพราะว่าเราไป ปิด ทองพระพุทธรูป โอ้แต่หลังไวๆพี่น้องแล้วมันนี่โอ้หลังไวๆ
ปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองให้พี่น้องเราทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเจริญด้วยจตุรทิศพรชัยทั้งสี่ประการ อายุวรรณสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัตินะครับพิพัฒนชัยมงคลสมผล ที่พี่น้องเราทุกท่านได้เดินทางมาจาก จังหวัด แล้วก็กราบไหว้นมัสการองค์พระธาตุแล้วก็ได้ถวายปัจจัยในการร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาพระศาสนาบารมีองค์พระธาตุปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองให้พี่น้องเราทุกท่านได้เดินทางมาจากหลายจังหวัดแล้วก็กราบสักการะองค์พระธาตุนะครับแล้วก็ได้ถวายปัจจัยในการร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาพระศาสนานะครับบารมีองค์พระธาตุพนมปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองจ้าแม่ยายจะยายวันนี้มากราบไหว้อธิษฐานจิตอธิษฐานใจนะไม่ต้องไปหยอดตู้หรอกครับลูก
ปีนั้น ปีนั้นมาอั่นกะพออีแพน
ชั่วโมงมาห้านาที ไปหยอดตู้เองเลยแม่
กับหมู่เขาบอกแต่งบ่ทันได้แล้ว
จ้าจ้าหยอดตู้เลยแม่หยอดตู้เองเด้อ
นี่คือบรรยากาศนะครับ
เรือมาจากขอนแก่นอำเภอ
อยู่ที่
ไปแล้วแล้วเฮาจังย่าง
จ้าแม่หยอด
องค์พระธาตุพนม
ท่าน
ใส่พระแก้วอยู่ใส่
ที่เฮาบ่ก็มาหา
สีโอนมาจากบ้านโคกสว่างพัฒนาเพราะเป็นบ้านงูอะไรแม่
สรงน้ำปีเกิด เจ้าของบัดนี้
โคกสกาบ้านงูนะบอก
แล้ว
อำเภอบ้านบอกบ้านโคกสกาพัฒนานะครับพี่น้องมาจากขอนแก่นจ้าหยอดตู้เลยแม่เด้ออธิษฐานจิตหยอดตู้เลย
ยอดสูงยอดสูง
พระธาตุพนม
แต่ว่าเพิ่นบูรณะใหม่งาม
ปีนั้นเพิ่นเพิ่นล่มเนาะล่มเนี่ยคนบ่ได้ยินเลยดิ
ใกล้พระธาตุพนม
พระธาตุพนมล่ม
ที่
ตื่นขึ้นมาเห็นตั้งแต่นอน
นะฮะก็
พระธาตุนอนลึงๆอยู่ซื่อ
ลูกย่า มันหมดบ่ล่ะ พูดแต่ว่าคนมาเห็นบ่
เออมาเห็นตอนเช้า
แล้วก็ได้
ปีนั้นฝนตกอีหลีเดือนสิงหาถ้าจำบ่ผิด
อ้าวมาทุกคน
ก่อนวัดวาพระศาสนา
ภาพหมู่
เราได้เดินทางมากราบนมัสการพระธาตุแล้วก็พระธาตุพนม
ภาพหมู่บ่
เราได้เดินทางมาร่วมบริจาคปัจจัย
<coughs> ไปบ้านนี่
ธาตุพนมเราได้เดิน
ไปไหว้องค์พระแก้วอยู่ทางใดองค์พระแก้ว
ตาไปไปให้มันแล้ว
ร่วมบริจาคปัจจัยถวาย
ค่อยไทยค่อยไทยโอ้ย
นะครับ
ให้มันย่อยคักๆก่อน
แต่มันนี่ถือเกือบแล้วพี่น้องมัน
แล้ว
<laughs>
เจริญด้วยจตุรัสนครชัย
อ่า พี่น้องอ่านเอานะครับ
ที่กราบไหว้นมัสการองค์พระธาตุ จากพี่น้องเราทุกท่านที่เดินทางมากราบนมัสการองค์พระธาตุพนม
สาธุสาธุ ต่อเราหลานมาขอพรขอบุญบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์พระธาตุและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่แห่งนี้ขอจงปกปักรักษาครอบครัวลูกต่อเราหลานสู่ผู้สุขคนพร้อมทั้งพี่น้อง เอฟ ซี ให้มีแต่ความสุขความเจริญปักกลุ่มสมเย็นร่ำรวยเงินทองให้อึดใจอยากใจขาดใจเขินเด้อสาธุสาธ
พี่น้องเราได้หลั่งไหลกันมาจากหลายจังหวัดนะฮะ
ุ
ก็
เอาหลังจากกราบไหว้ขอพรแล้วก็เบิ่งบรรยากาศ บรรดาพี่บรรดาน้องญาติโยมมาทางอื่นทางไกลก็หลายพี่น้อง มาอยู่ตลอดนะครับแดดร้อนมาได้ก็บ่ได้ว่านะครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวก็แห้งสีหลายเนาะคนเนาะ อันนี้เป็นหน้าร้อนก็สิน้อยแน่เพราะว่า แต่ว่าขึ้นไปข้างบนนะครับบ่ร้อนนะครับ กระเบื้องเพิ่นได้ดี เย็น อ๋อตอนนี้เฮาก็ ค่อย ตอนนี้เบิ่งบรรยากาศนำกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ไปถามเบิ่งแนวทางตัวเลขทาง มุมทาง แม่ค้าทางเขานะครับเพิ่นบอกว่าจั่งซั้นนะครับ เพิ่นบอกว่าไปถามอยู่เพิ่นเด้อเขาเจ้าอยู่นี่ตลอด ว่ามีแนวทางตัวเลขให้อยู่นะครับเดี๋ยวค่อยไปถามนำกันนะครับว่าเพิ่นจะได้ตัวเลขตัวใดเฮามาครั้ง นานๆที่มาอาจจะเป็นโชคของไทเฮาก็ได้นะครับ อืม ไปบาดนี้ ไปถามทางแม่ค้านะครับไปถามทางแม่ค้าเพิ่นก่อนว่า จะได้ตัวใดนะครับ
ร่วมบริจาคนะครับปัจจัยบูชาองค์พระธาตุพนม คุณพ่อใจ พร้อมครอบครัวร่วมอนุโมทนาบุญกับทางวัดพระธาตุเป็นจำนวนปัจจัยอีกจังหวัดนะคุณพ่อ
มานี่มีแต่ทำบุญอย่างเดียวพี่น้อง
ยี่สิบบาทก็ขออนุโมทนานะครับ
ทำบุญแล้วก็ขอพรขอพรแล้วก็ได้โชค
ร่วมบุญร่วมกุศลตามศรัทธา
นะครับ
ร่วมอนุโมทนาบุญกับทางวัดพระธาตุ ค่าน้ำค่าไฟค่าที่อยู่ค่าที่กินค่าที่ดินที่อาศัย บูรณปฏิสังขรณ์องค์พระธาตุพนมก็ขออนุโมทนานะครับ พร้อมกับแม่วิไลวัน จากขอนแก่นพร้อมครอบครัวอีกยี่สิบบาท แม่รัตนาพรงามสนา
ไป
จากกาฬสินธุ์พร้อมครอบครัวร่วมอนุโมทนาบุญ
เพิ่นจะอยู่มุมนั่นนะครับอยู่มุมโน้นนะครับ ไปไปถามนำกัน ว่าเพิ่นจะได้เลขตัวใดนะครับ ว่าเม็ดเดียวตัวเดียวโคโลเพิ่นว่าซั่น งวดที่ผ่านมามีคนถูก ลอตเตอรี่สิบแปดล้าน งวดนี้ก็อาบ่แน่อาจจะเป็นไทย ไทยเฮาก็ได้นะครับ มาขอพรก็ต้องได้พรต้องได้โชคได้ลาภนะครับไปไปนี่ไปถาม ว่าเพิ่นได้ตัวใดแท้ๆนะครับ ตัวใดก็เฮือนเพิ่นเว้าเลขเมื่อตอนพวกผมที่เข้าไป สามหนึ่งห้าบ่ แม่นบ่ครับ
แม่นบ่อีแม่ไปถามสัมภาษณ์กับคนมึงรู้
แม่นบ่ล่ะน้อง สามหนึ่งห้าแม่นบ่เพิ่นว่า
อ่านี่พระอาจารย์เพิ่นนั้น เพิ่นถึงที่แปดล้านนะ
ถูกสิบ
ในมองดอกไม้สีแดงที่ไปใต้เพิ่นโลดนะในมองนำมองพญานาคนะ
ครับ
เพิ่นเฮ็ดในเมื่อวานนี่สามหนึ่งห้า
เฮ็ด สามหนึ่งห้า
แม่น
ตัวเดียวคู่เดียวเลยบ่ครับ
ตัวเดียวคู่เดียวเลยค่ะ
อืมอืม
มาเลือกลอตเตอรี่อยู่บ้านมันบ่มี
โอ้ครับ โอ้งวดงวด งวดที่ผ่านมาเพิ่นถูกตัวใดก็ครับ
งวดก่อนก็งวดมาออกเลขออกเก้าศูนย์ห้านะเลยอันรางวัลที่หนึ่งเพิ่นได้สิบแปดล้าน
สิบแปดล้าน งวดนี้เพิ่นเลยมาขออีกทำพิธีอีกบอกหรือจังใด
ทำที่ว่าน
อืมได้สามหนึ่งห้า โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่บอกแนวทางตัวเลขให้ฟังนะครับ อืมขอบคุณนะครับสามหนึ่งห้าเด้อพี่น้องเด้อสามหนึ่งห้าอย่าลืมอย่าลืมนะครับเดี๋ยวแอดจะเขียนตัวเลขให้เบิ่งนะครับ อันนี้ครับสำหรับแนวทางตัวเลขในคลิปนี้นะครับ สามหนึ่งห้านะครับมาเที่ยวกราบไหว้ขอพร องค์พระธาตุพนมนะครับ งวดที่ผ่านมานั่นเพิ่นได้สิบแปดล้านนะครับงวดนี้เพิ่นทำพิธีก่อนหน้า นะครับได้สามหนึ่งห้า เม็ดเดียวโคโลเด้อพี่น้องเด้อสามตัวตรงนะครับเอาให้พี่น้องโชคดีกันสุขสุขคนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ